สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ก็จะพูดใน ทักษะของท่านที่เกิดวันอังคารนะครับว่าเลขให้คุณตามทักษะเนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเลขให้คุณแล้วก็เลขเสียเลขเสียตามทักษะกาลิกินีก็คือหมายเลขสองคือตรงนี้คือเลขที่ตามท้ายนะครับ ส่วนเลขที่ให้คุณตามระบบทักษะเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้คือหมายเลขห้าหรือสีแสดนะครับ และหมายเลขหนึ่งแต่หมายเลขหนึ่งเนี่ยโดยหนึ่งกับสามแล้วมันก็เป็น ตรงนี้มันจะเป็นมนตรีแต่ถ้าจับคู่หนึ่ง สามเนี่ยมันก็จะไม่ได้ นะครับ คงต้องเอาหนึ่งเนี่ยไปจับกับคู่อื่นเช่นหนึ่ง เก้าหรือว่า เลขหนึ่ง ห้าอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นเลข ที่ดีนะครับ ถ้าเป็นเลขบ้านหรือเลขทะเบียนรถ เลข หนึ่งห้าอยู่ในโทรศัพท์มือถือในเจ็ดหลักหลังนะครับไม่รวมหมายเลขศูนย์ แปด หนึ่งหรือศูนย์ เก้า เก้า อันนั้นไม่ต้องมานำมาคิดนะครับแต่ขอให้มีเลขสองเลขนี้ดีก็จะให้คุณ นะครับแต่ในเจ็ดหลักนั้น ต้องไม่มีเลขขัดแย้ง กันตามหลักทักษะด้วยหรือไม่มีดาวคู่ศัตรู นะครับดาวคู่ศัตรูนี่ของทุกคนที่ไม่ควรใช้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น คู่ศัตรูประเภทอย่างนี้นะครับหมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับก็คือถือว่าเสีย นะครับ แล้วก็ สี่กับแปดนะครับ สี่และแปด เลขหมายเลขสี่ สี่ แปด ขัดแย้งกันนะครับ หนึ่งกับสามก็ขัดแย้งนะครับในหลักคู่ศัตรูนะครับของทุกคนเลยนะครับ อ่าหก เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ควรนำมาใช้ หรือเจ็ด สอง อย่างนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นเลขคู่ศัตรูคู่พัดภาคหรือเจ็ด สาม สาม เจ็ดอย่างเงี้ยเลขเสียสามแปดก็คือเลข อุบัติเหตุอันนี้คือเลขอุบัติเหตุนะครับสามแปดนี่เป็นเลขผ่าตัดก็ไม่ควรใช้หนึ่ง สามก็จะขัดแย้งกันนะครับขัดแย้งคือตามดาวคู่ศัตรูนะครับ ในเรื่องของ คนเกิดวัน อังคารก็คือหมายเลขสองเป็นเลขกาลกินีนะครับแต่ในส่วนเลขซึ่งเป็นดาวคู่มิตรเนี่ยก็มันก็จะมีซึ่งเป็นสองซึ่งให้คุณกับคนวันอื่นเนี่ย ก็อันนี้ก็คง มันจะเป็นเพียงแค่เลขสองหมายกาลกินีนะครับแต่ในคู่ดาวมันก็จะให้คุณมันก็ ก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะแต่ให้คุณไม่เต็มที่สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การเลือกซื้อสีรถ นะครับ ก็เป็นสีแสด สีเขียวก็ได้นะครับ สีดำ สีม่วงหรือสีเทาดำตรงนี้นะครับแล้วเลขที่ให้คุณอีกเลขหนึ่งก็คือเลขสีแดงอันนี้คือเรามองตามหลักทักษะนะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับคุณก็ เอานำเลขไปจับคู่กันนะครับอย่างเช่นตรงนี้หนึ่งกับห้า นะครับ หนึ่ง ห้า หรือสาม ห้าอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับหนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สาม หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้คือเลขเจ็ด แปดก็ ใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะครับแต่เจ็ดมันก็จะเป็น ถ้าเป็นสาม เจ็ดมันก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจับเป็นเจ็ด แปด แปด เจ็ดไปก็เป็นอย่างนี้หรือถ้าเป็นหมวดหนึ่งก็เป็นหนึ่ง เก้าพวกหนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งอะไรพวกนี้ก็หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งเราก็สามารถเอาตัวเลขมากลับอันไหนที่ผมบอกว่าได้ก็คือสามารถนำเลขชุดนี้ตัวไหนก็ได้ นะครับกลับเลขกันได้นะครับ ส่วนหมายเลขสี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ก็ได้ก็คือตัวนี้นะครับ หมายเลขหกได้ไหมอ่าหมายเลขหกก็ได้คือสาม หก นะครับสาม หก หก สามก็เป็นดาวคู่มิตรดาวคู่มิตรก็จะมีอย่างนี้เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หก นะครับสอง สี่ก็อนุโลมก็มันอาจจะ เล็กน้อยนะครับ มันจะมีสองตัวเดียวขัดแต่ว่าก็เป็นหมายหมายเลขสี่ก็คือว่าเป็นดาวอายุนะครับการเลือกซื้อรถก็เลือกซื้อได้ตั้งแต่รถสีชมพูโอรสสีเขียวสีดำสีม่วงสีแสดอ่าอย่างเงี้ยกลุ่มกลุ่มนี้นะครับแล้วก็สีแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ได้นะครับสีเทาดำแล้วก็สีแดง นะครับ อันนี้ก็พอได้เหมือนกันนะครับหก สาม สาม หกนะครับ ส่วนสีนี้สีเหลืองก็ยกเว้นไปเพราะว่ามันเป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับก็มีตัวเลขซึ่งให้ผลตามนี้ สาม ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก หก สามนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งนะครับเลขห้ามใช้คือสาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็เลขกาลกินี นะครับก็เลขกาลกินีนี่ก็คือหมายถึงเอ่อที่มันเกี่ยวผลกับตัวเองโดยตรงนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์มันอาจจะมีอนุโลมบ้างได้บ้างนิดหน่อย นะครับแต่ถ้าไม่มีได้มันก็ดีนะครับก็หลีกเลี่ยงไป นะครับก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางของทักษะนะครับส่วนจักรราศีก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็ต้องมีเอ่อ เวลาเกิดนะครับที่แน่นอน วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาลงแน่นอนจึงจะนำดูเลขการเงินเลขโชคลาภได้แต่บางท่านไม่ ไม่ได้ลงเวลากันไว้เนี่ยเราก็ต้องใช้หลักทักษะมาดูแล้วก็ใช้ ตำราเลขเจ็ดตัวสี่ฐานมาตั้ง ทำนายดวงกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะเลยมากนะครับก็ดูตามนี้ไปนะครับ ส่วนตรงนี้ถือว่าเลขดีแล้วนะครับกลุ่มนี้นะอันนี้คือกลุ่มดาวคู่ศัตรูถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาใช้ดาวคู่ศัตรูกันมันก็จะเป็นเวลามาจับคู่จะเป็นหนึ่ง สาม สี่ แปด หก เจ็ด เจ็ด สองอย่างเงี้ยแล้วก็เจ็ด สาม สาม แปดเนี่ยพวกนี้เป็นดาวนอกอ่าซึ่งเขาไม่ใช้กันอยู่ละนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบ้านเลขทะเบียนรถหรือเลขหมายเลขโทรศัพท์ก็ไม่ดีหรือกลุ่มอย่างเงี้ยคู่ศัตรูซึ่งเป็นหก เจ็ด เจ็ด หกที่เคยบอกไปแล้ว เจ็ด สองนี่สอง เจ็ดเป็นดาวคู่พลัดพรากนะครับ สี่แปด ก็มันเป็นราหูพุธมันก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันโดย ตำรา นะครับ ส่วนหมายเลขที่มันจะติดกันเนี่ยเช่นอย่าให้มีหมายเลขศูนย์ในเครื่องหมายเลขโทรศัพท์มันก็เป็นการดีมันไปติดอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ให้ผลดีนะครับเช่นหนึ่งศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีมีปัญหาเรื่องศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มันก็ไปให้ผลในเรื่องของระบบกระดูกอะไรแบบกระดูกเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงไหนเสียตรงนั้นนะครับศูนย์ยิ่งถ้าศูนย์อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขสองตัวมันก็จะให้ผลทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ว่าจะอยู่ในอย่างเช่นยกตัวอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์เงี้ย หนึ่ง ศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ สี่ไอตัวสี่ที่ท้ายสี่ตัวท้ายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าอย่างเงี้ยไอศูนย์แปดราคาไอเลขนำหน้า x x x ตรงเนี้ยนะครับก็ ทีนี้เราก็มาดูนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะให้ผลทั้งตรงนี้ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าก็ว่าแต่กันนะครับแล้วมาอยู่ตรงนี้อีกอย่างเงี้ยมันก็จะให้ผลเสียสองฝั่งเห็นไหมหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ก็เป็นเป็นในเรื่องของดาวอาทิตย์เกี่ยวกับระบบสายตาแล้วก็ระบบเลือดใช่ไหมส่วนศูนย์อย่างเงี้ยและเจ็ดจะเป็นเรื่องของเส้นเอ็นกระดูกมันก็จะส่งผลทั้งสองโลกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางการดูตัวเลขบนโทรศัพท์มือถือของเรา นะครับถ้าเป็นอย่างที่เคยบอกว่าเป็นศูนย์หกเห็นไหมศูนย์หกมันก็เป็นโรคเป็นเรื่องของเอ่อ ผู้หญิงนะครับพวกซีสต์เนื้องอกอะไรเนี่ยผ่าตัดเรื่องในเกี่ยวกับโรค โรคที่มีผลต่อผู้หญิงโดยตรงนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารก็ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นของ วันพุธละนะครับโอเคครับสวัสดีครับ